ไปต่อกันที่เรื่องนี้นะ
เรื่องอะไรอะ
<laughs> คุณเอกสายเต๊าะนะคือเรื่องนี้นะครับทางตำรวจดอนเมืองเองเขาร่วมกับชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสองนะครับไปจับกุมเอกสายเต๊าะนะหลังจากที่คือมันเป็นเรื่องที่ต้องไปจับกุมครั้งนี้เนื่องจากว่าเขาไลฟ์สดนะแล้วในการไลฟ์สดไลฟ์สดไม่ผิดนะแต่ว่าในการไลฟ์สดมีการโชว์ปืนด้วยนะครับทำให้ตำรวจได้รับเสียงเอ่อเรียกว่าตอนนั้นพอไปจับปุ๊บเนี่ยก็ได้รับเสียงปรบมือจากชาวบ้านนะครับเพราะว่าเอกสายเต๊าะเนี่ยอย่างที่เราได้รับทราบปัญหาปัญหากันนะครับว่าเขาไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเรื่องนี้ทางพันตำรวจเอกสุกฤตมังคลสวัสดิ์นะผู้กำกับการสถานีตำรวจดอนเมืองนะครับได้นำหมายค้นของศาลอาญาเข้าไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้านเดอะคอนเน็กห้าสิบเจ็ดซอยเทิดราชันสิบเจ็ดถนนเทิดราชันแขวงศรีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพของนายเอกลักษณ์ขุนพรหมหรือว่าเอกสายเต๊าะนะหลังจากที่เขาได้ไลฟ์สดนะแล้วมีการโชว์อาวุธปืนขึ้นมาเมื่อกลางดึกของวันที่
อ๋อ ครับ อืม ครับ อา ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
ครับ
แล้วประกอบกับมีเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านในหมู่บ้านว่านายเอกเองเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญก่อกวนคนในหมู่บ้านนะอย่างเช่นที่เราเห็นเป็นข่าวคราวกันมานะครับก็คือไปจอดรถนะครับกีดขวางอยู่ที่ประตูหมู่บ้านเลยนะขวางทางเข้าออกหมู่บ้านมีการไลฟ์สดก่อกวนผู้อื่นไลฟ์สดมีการถือมีดถือปืนจนทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยก็เกิดความหวาดกลัว
ครับ ครับ
ซึ่งจากการเข้าไปตรวจค้นก็พบจริงๆนะครับมีมีดยาวหัวตัดนะพร้อมกับปืนยาวตอนนี้ก็มีการตรวจสอบอยู่ว่าจะเป็นปืนจริงหรือบีบีกันนะซึ่งนายเอกอ้างว่าเป็นปืนที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับและนอกจากนี้ทางตำรวจก็ได้นำผู้เสียหายซึ่งเป็นรปภของหมู่บ้านที่ถูกนายเอกพยายามที่จะใช้มีดฟันและมีการหยิบเอากระเป๋าของเขามานะมาชี้เอกสารที่ถูกนายเอกหยิบไปจากเต็นท์รักษาการที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของนายเอกด้วย หลังจากตรวจค้นขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองเนี่ยนายเอกก็มีการต่อรองนะครับบอกว่าเอ๊ะขอกินข้าวก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะขับรถตามไปเองแต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้นะ
โอ้โฮ มีงี้ด้วย
<laughs> ก็มีการพานายเอกขึ้นรถออกไปจากหมู่บ้านซึ่งระหว่างนั้นนะชาวบ้านเองก็ก็ดีใจนะที่ตำรวจมารวบตัวไปได้นะครับ
ครับ อา ครับ
ทางด้านของพันตำรวจโทอำนาจฉ่ำชะเอมนะรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองก็บอกนะครับว่าจากการไปตรวจสอบปัสสาวะเนี่ยก็ไม่ได้พบสารเสพติดนะแล้วก็ในการตรวจจิตเวชแพทย์เองก็วินิจฉัยว่าไม่ได้มีอาการทางจิตและในการสอบปากคำนายเอกก็ให้การปฏิเสธแต่ตำรวจจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นประวัติก่อนหน้านี้ที่ถูกดำเนินคดีและข้อมูลจากชาวบ้านยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการทุกมิติและรอบคอบอย่างถึงที่สุดในวันพรุ่งนี้นะครับจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาและจะมีการคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ